กฎแรงดึงดูดเป็นหลักการทางจิตวิทยา ที่เชื่อว่าความคิดและความรู้สึกของเรา มีพลังในการดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิต การที่เราคิดและรู้สึกในทางบวก หรือทางลบ จะส่งผลต่อสิ่งที่เราได้รับในชีวิต ความคิดและความรู้สึกในเชิงบวก จะดูดสิ่งดีๆเข้ามา ขณะที่ความคิดและความรู้สึกในเชิงลบ จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา การใช้งานกฎนี้จึงต้องอาศัยการคิดในทางบวกอย่างต่อเนื่อง และการมองโลกในแง่ดี เพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการในชีวิต หลักการของกฎแรงดึงดูด พลังของความคิด กฎแรงดึงดูดเชื่อว่า สิ่งที่คุณคิด จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต หมายความว่า เมื่อคุณคิดถึงสิ่งที่ต้องการ หรือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้น คุณจะส่งพลังงานที่ดึงดูดสิ่งนั้นมา โดยการคิดในแง่บวก จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี ในขณะที่การคิดในแง่ลบ อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ การแสดงออกของความรู้สึก ความรู้สึกมีบทบาทสำคัญในการดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต ความรู้สึกที่ดี และเต็มไปด้วยความรักและความขอบคุณ จะทำให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆ และโอกาสดีๆเข้ามา เช่น หากคุณรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมี คุณจะดึงดูดสิ่งใหม่ๆที่ดียิ่งขึ้นเข้ามาในชีวิต การกระทำที่สอดคล้องกับความคิด การใช้กฎแรงดึงดูด ไม่ได้หมายความว่าแค่คิดอย่างเดียว แต่ต้องมีการกระทำที่สอดคล้องกับความคิดนั้นด้วย เช่น หากคุณอยากได้งานใหม่ คุณต้องทำการค้นหางานและสมัครงาน นอกจากนี้ยังต้องมีความเชื่อมั่นว่า โอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณ การตั้งเจตนาและภาพในจิตใต้สำนึก การตั้งเจตนาเป็นการกำหนดสิ่งที่เราต้องการในชีวิต ให้ชัดเจนและมุ่งมั่น การสร้างภาพในจิตใต้สำนึก เกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการ จะช่วยให้เราดึงดูดสิ่งนั้นได้เร็วขึ้น การมองเห็นภาพของสิ่งที่ต้องการ เป็นภาพชัดในใจ เป็นวิธีหนึ่งในการเสริมพลังของกฎแรงดึงดูด การปล่อยวางและเชื่อมั่น กฎแรงดึงดูดยังเน้นความสำคัญของการปล่อยวาง หลังจากที่คุณได้ตั้งเจตนา และทำการกระทำแล้ว สิ่งที่สำคัญคือการปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ และเชื่อมั่นในกระบวนการ สิ่งที่คุณต้องการจะมาในเวลาที่เหมาะสม วิธีนำกฎแรงดึงดูดมาใช้ในชีวิตประจำวัน คิดในเชิงบวก หลีกเลี่ยงการคิดในแง่ลบ และพยายามหาความดีในทุกสถานการณ์ การคิดในเชิงบวกจะช่วยเปลี่ยนมุมมอง และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความมุ่งมั่นในการทำให้มันสำเร็จ จะช่วยให้คุณดึงดูดโอกาส และพลังงานที่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ การใช้เทคนิคการวิจารณ์ในตัวเอง การพูดคำยืนยันหรือวิจารณ์ตัวเองในเชิงบวก เช่น ฉันสมควรได้รับความรักและความสำเร็จ จะช่วยส่งพลังบวกให้กับจิตใจ และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา การใช้การจินตนาการ การสร้างภาพในจิตใจว่า คุณได้รับสิ่งที่ต้องการแล้ว จะช่วยให้พลังงานของคุณส่งไปยังจักรวาล และดึงดูดสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริง ขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ฝึกขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ จะช่วยให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆในอนาคตได้มากขึ้น เพราะเมื่อคุณรู้สึกขอบคุณ คุณจะเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆมากขึ้น และสิ่งใหม่ๆที่ดีจะเข้ามา กฎแรงดึงดูดเชื่อว่า จักรวาลจะตอบสนองต่อความคิด และความรู้สึกของเราเสมอ เมื่อเราคิดถึงสิ่งที่เราต้องการ และรู้สึกดีเกี่ยวกับมัน จักรวาลจะเริ่มทำงาน เพื่อนำสิ่งเหล่านั้นมาหาเราในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ การพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิต ข้อควรระวัง อย่าจมอยู่กับความคิดลบ การที่เราจมอยู่กับความคิดลบ จะดึงดูดสิ่งไม่ดีมาให้ ดังนั้นควรหาวิธีเปลี่ยนความคิดให้เป็นบวก เมื่อรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล การใช้กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องที่จะเห็นผลในทันที บางครั้งอาจต้องใช้เวลาบ้างในการเห็นผลลัพธ์จากการใช้กฎของแรงดึงดูดนี้ หลักธรรมในพระพุทธศาสนามีหลายข้อที่สามารถเชื่อมโยงกับแนวคิดของกฎแรงดึงดูด ซึ่งทั้งสองอย่างมีพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกันในการมองโลกในแง่บวก การฝึกปฏิบัติด้วยความเชื่อในสิ่งที่ดี และคิดกระทำอย่างมีสติ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ต่อไปนี้คือหลักธรรมบางประการที่สามารถสัมพันธ์กับกฎแรงดึงดูด อริยสัจสี่ ทุกข์ ในพุทธศาสนา ทุกข์หมายถึงสภาพความเป็นจริงของชีวิต ที่มีทั้งความทุกข์จากการเกิด แก่ เจ็บ ตาย และการขาดในสิ่งที่ต้องการ แต่ในกฎแรงดึงดูด การรู้จักยอมรับความทุกข์ สามารถช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงความคิด และมุ่งไปข้างหน้า เพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีขึ้น สมุทัย การยึดติดกับความอยาก คือสาเหตุของทุกข์ เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ การปล่อยวางและการคิดในเชิงบวก จะช่วยให้เราดึงดูดสิ่งดีๆ โดยไม่ยึดติด นิโรธ การละทุกข์ คือการละจากการยึดติด และละความอยากที่เกิดจากความไม่รู้ โดยในกฎแรงดึงดูด การปล่อยวางสิ่งไม่จำเป็น จะช่วยให้เราดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ มรรค ทางปฏิบัติตามมรรคแปดในพุทธศาสนา สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง และมีสติ ซึ่งการทำเช่นนี้ จะช่วยให้เราใช้กฎแรงดึงดูดในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น การมีสติ การฝึกสติในพุทธศาสนามีความสำคัญมาก เพราะช่วยให้เรามีสติในการคิดและการกระทำ เช่นเดียวกับการฝึกกฎแรงดึงดูด เมื่อเรามีสติในความคิดและการกระทำ เราจะสามารถตั้งเจตนาในทางบวก และดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตได้ การตั้งเจตนาในพุทธศาสนา การตั้งเจตนาเป็นสิ่งสำคัญในการกระทำให้เกิดผลตามที่ต้องการ เช่นเดียวกับการใช้กฎแรงดึงดูด เมื่อเราตั้งเจตนาในสิ่งที่ดี และมีความตั้งใจที่ดี เราจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามา การทำทานและการให้ การให้ทานในพุทธศาสนา ช่วยให้บุคคลสร้างพลังงานบวก และมีความกรุณาต่อผู้อื่น การให้ทานหรือการกระทำดีๆ จะดึงดูดสิ่งดีๆ กลับมาให้เราในอนาคต ซึ่งคล้ายกับกฎแรงดึงดูดที่เชื่อว่า การกระทำดีจะดึงดูดสิ่งดีๆ กลับมา การปล่อยวาง การปล่อยวางสิ่งต่างๆ ที่เรามีหรือสิ่งที่เราหวัง จะทำให้เรามีจิตใจที่สงบไม่ยึดติด การปล่อยวางเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ และสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตได้ โดยไม่ยึดติดหรือคาดหวังเกินไป เมตตาและกรุณา การมีเมตตาและกรุณาต่อผู้อื่นในพุทธศาสนา เหมือนกับการสร้างสภาวะทางจิตใจที่ดี ซึ่งเป็นพลังงานบวก ที่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามา หากเรามีเมตตาและปราณีต่อผู้อื่น เราจะได้รับสิ่งดีๆ กลับมาในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ดี และโอกาสในชีวิต อุเบกขา คือการรักษาสมดุลในใจ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ซึ่งเป็นการฝึกปฏิบัติที่ช่วยให้เรามีความสงบ และไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ที่แปรปรวน การมีอุเบกขา ช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดี และสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีในชีวิตได้ แม้ในสถานการณ์ที่ท้าทาย การฝึกสมาธิในพุทธศาสนา ช่วยให้จิตใจของเราสงบ และมองเห็นความจริง การฝึกสมาธิจะช่วยให้เรามีความชัดเจนในการตั้งเจตนา และดึงดูดสิ่งที่ดีได้อย่างมีสติและตั้งมั่น หลักธรรมในพุทธศาสนา เช่น การมีสติ การตั้งเจตนา การปล่อยวาง การทำทาน และการรักษาความสงบทางจิตใจ ต่างก็เป็นการฝึกฝนที่สามารถนำไปสู่การดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตได้ การใช้กฎแรงดึงดูดจึงเป็นอีกหนึ่งวิธี ที่สอดคล้องกับการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา ที่เน้นฝึกฝนจิตใจให้มีความคิดในทางบวก และมีการกระทำที่ดีเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้จักคลิปนี้กัน ถ้ามีคำถามหรือความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ